Unit Flash Sale เจ็ด วันหั่นราคา เรามีเวลาเพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้น กับดีลด่วนหั่นราคาเฉพาะในรายการนี้ค่ะ พบกับโครงการ Origin Plug and Play Srinakarin ที่มาพร้อมกับยูนิตนี้เลยค่ะ สองศูนย์หนึ่งสาม ห้องแบบ One Bedroom Duo Space ขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตรค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ สามล้านเก้าหมื่น บาท แต่ภายในรายการ Unit Flash Sale เจ็ด วันหั่นราคา รับส่วนลดไปเลยค่ะ สองแสน บาท หั่นราคาเหลือเพียง สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ สำหรับยูนิต สองศูนย์หนึ่งสาม ห้องแบบ One Bedroom Duo Space ขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตร ขึ้นชื่อว่า Duo Space นะคะ แน่นอนว่าต้องเป็นห้อง สอง ชั้น เพดานสูง หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น ความพิเศษของห้องนี้นะคะ คือ Common Area เพดานสูง ที่ติดตั้งมาพร้อมกับกระจกบานใหญ่ เทควิวสวยๆ ได้จากตัวห้องค่ะ ส่วนห้องนอนถูกยกขึ้นไปไว้บนชั้นสอง ให้คุณได้พักผ่อนอย่างอิสระ และเป็นส่วนตัวสุดๆไปเลยค่ะ นั่นนี่แหละค่ะคือข้อดีของห้อง Duo Space สำหรับพื้นที่ส่วนกลางนะคะ เขาก็ออกแบบมาเพื่อรองรับกิจกรรมหลากหลายของลูกบ้านเลยค่ะ ที่มีพื้นที่กิจกรรมอย่างฟิตเนสขนาดใหญ่ มาพร้อมกับอุปกรณ์ออกกำลังกายที่ครบครัน สระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ พร้อมกับลู่วิ่งบนชั้น rooftop ที่สามารถเดินเล่น วิ่งเล่น นั่งพักผ่อน พร้อมกับชมวิวที่สูงที่สุดของตัวอาคารจากมุมนี้นะคะ รับรองว่าคุณจะสามารถเห็นทุกพื้นที่ของถนนศรีนครินทร์เลยค่ะ โครงการตั้งอยู่บนถนนศรีนครินทร์อยู่ใจกลางระหว่างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองถึง สอง สถานีค่ะ ทั้งสถานีศรีด่านและสถานีศรีแบริ่ง ที่สำคัญยังใกล้แหล่งช้อปปิ้งอย่างแจ๊สเออร์เบิล เซ็นทรัลบางนา ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์และโฮมโปรอีกด้วยค่ะ สำหรับยูนิต สองศูนย์หนึ่งสาม ราคาเริ่มต้นที่ สามล้านเก้าหมื่น บาท จองวันนี้จะได้รับส่วนลดพิเศษมูลค่า สองแสน บาท คุณจะได้ห้อง Fully Fitted ฉากกั้นอาบน้ำแถมให้ไปด้วย ถ้าทั้งหมดนี้ในรายการ Unit Flash Sale หั่นราคาเหลือเพียง สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ลดไปถึง สองแสน บาท สองแสน บาทค่ะ Add Line สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่าง รีบเลยค่ะเพราะว่าดีลนี้เนี่ยมีเวลาเพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้น และให้เพิ่มอีกกับรางวัลสำหรับคนจองไว รับเพิ่มไปเลยกับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า สองหมื่น บาท หรือบัตรเซ็นทรัลมูลค่า สองหมื่น บาทค่ะ และเตรียมพบกับโปรโมชั่นดีๆ ได้ในงาน Origin Final Sale ที่ลานแฟชั่นฮอลล์ ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอน วันที่ สิบห้าถึงสิบแปด ธันวาคมนี้ค่ะ แล้วพบกับเราในรายการ Unit Flash Sale เจ็ด วันหั่นราคาได้ใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ